ครับ สวัสดีครับ เราจะสังเกตว่าต้นนี้นะครับ ในขณะต้นอื่นเนี่ยกำลังทำดอกทำอะไร แต่ต้นนี้ไม่มีดอก ไม่ทำตาดอกเลย ต้นสมบูรณ์ ทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองกันนะครับ ตอนนี้เดือนธันวาแล้วครับ วันที่สิบแปดธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ้ย หกสิบเจ็ดนะครับ มา ไม่ตายหรอกครับ เราจะมีการตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ก็ลึกไปประมาณนี้ รอบๆเลยนะครับ รอบนะครับ ทำทุกอัน ลองดูนะครับ ผมเห็นในอิสราเอลเขาทำ แต่เขาทำ เขาทำทั้งสวนเลย เดี๋ยวเรามาทดลองดูประเทศไทยนะครับว่า บางทีมันปัจจัยหลายอย่างนะ เรื่องอากาศ เรื่องอะไร เทคโนโลยี การใส่ปุ๋ยใส่อะไรเยอะแยะ แต่เราไม่รู้ ทีนี้เรามาทำแค่ เราก็มาดูว่ามันจะช่วยได้ไหม
ทำเป็นบางกิ่งก็พอมั้ง
ทำทุกอันนี่แหละ ลองดู มันก็ เป็นการกระตุ้น กระตุ้นให้เขา เฮ้ย ฉันโดนตัดท่อน้ำเลี้ยงด้วย ฉันจะตาย นี่เราเข้าใจเองนะ ฉันจะตายแล้ว ฉันต้องแพร่ลูกแพร่หลานไว้
ที่นี่ทำที่นี่แล้ว
โดยธรรมชาติ เอ๊ะ เขาก็ทำหลายจุดอยู่นะ ที่เขาทำอ่ะ เราก็ลองทำดู เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะตายหรือเปล่า เขาก็เลยต้องแพร่ลูกแพร่หลานออกดอก เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูนะครับ ถ้ามันมีดอก ตอนนี้มันไม่ทำตาดอกเลยอะ ตอนเนี้ย ถ้า เราเป็นเกษตรกรอะ ถ้าปีไหนมันไม่ดอก ก็รายได้เราก็ไม่มี เพราะฉะนั้น แต่ตอนนี้อายุมันยังน้อยอยู่นะครับ ผมก็ ไม่ได้แนะนำนะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผล เดี๋ยวถ้าได้ผลก็อาจจะฟุกหรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ ก็ต้องไปทดลองของท่านเองนะครับ เพียงแต่เป็น ไกด์ไลน์ให้ท่านเห็นเฉยๆ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ แต่ผมก็ชอบทดลอง ไม่อยากรอ รอโดยที่ ธรรมชาติเงี้ยไม่เอา อย่าไปลึกนะครับ ถ้าลึกเดี๋ยวกลัวมันจะหัก เอาแค่ จากชั้นเปลือกเนี่ยโดนโดนถึง ชั้นเนื้อของเขาแค่นั้นนะครับ ผมทำ เห็น ในบางประเทศเขาทำนะครับเขาทำแต่เขาทำในกรณีที่เห็นมีลูกเยอะ เออมีติดลูกแล้วนะครับอยากให้ลูกใหญ่ เห็นเขาบอกว่า อยากให้ลูกมันใหญ่ แต่ผมทำในกรณีที่มันไม่มี ไม่ทำตาดอกนะครับ อ่ะเป็นว่าทุกกิ่งแล้วนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำทั้งสองต้นดีไหม ถ่ายไว้ต้นหนึ่งกันแล้วกันโอเคสวัสดีครับผม